สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับครอบครัวเมษาลำซิ่งนะคะ แม่มะลินะคะ ดูพ่อควาญเรานะคะ ส่วนแบ่งเมื่อคืนนี้นะคะ วันที่ 17 นะคะ แม่พ่อจ๋ามาดูแม่มะลินะคะ ได้ส่วนแบ่งเมื่อคืนนี้นะคะ ที่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ท่านเติมคะแนนเข้ามาให้นะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆ ท่านมากๆ เลยนะคะ ขอให้แม่พ่อใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทอง โชคลาภก้อนโตๆ นะคะ สาธุ สาธุนะคะ คุณแม่ดวงรัตน์แล้วก็คุณแม่ทุกๆ ท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเมตตาช่องเล็กๆ ของพวกเรานะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ที่เข้ามาเมตตามาเลี้ยงช้างทั้งสามเชือกของพวกเรานะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆ นะคะ เป็นพระคุณมากๆ เลยนะคะ ต่อไปก็จะไปพบกับแม่ตะวันเรานะคะ ดูวิวสวยๆ นะคะ ดูวิวสวยๆ ของเรานะคะ ดูวิวสวยๆ ก่อนนะคะ จะพาไปพบกับแม่ตะวันเรานะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ที่ทุกท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ ช่องเมษาลำซิ่งของพวกเรานะคะ ไปพบแม่ตะวันนะคะ แม่ตะวันได้ทานส่วนแบ่งนะคะ ที่ท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเมตตาเข้ามาให้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามด้วยนะคะ แม่พ่อจ๋า กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ดูสวยงามมากเลยค่ะ แม่ตะวันเรานะคะ ชมวิวนะคะ แม่ตะวันนะคะ รอทานส่วนแบ่งนะคะ ที่เมื่อคืนนี้นะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆ ของพวกเรานะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ช้างชราทั้งสามเชือกนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆ แล้วก็ต้นสับปะรดนะคะ ต้นหญ้าอ่อนๆ นะคะ เป็นคะแนนที่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ เมตตาเข้ามาให้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทอง โชคลาภก้อนโตๆ นะคะ สาธุ สาธุนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องเล็กๆ ของพวกเรา ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ช้างชราของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ แม่พ่อจ๋า ขอให้ทุกๆ ท่านนะคะ ปีใหม่ไทยปีนี้นะคะ ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทอง โชคลาภก้อนโตๆ นะคะ สาธุ สาธุนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพกายแข็งแรงนะคะ คุณพระคุ้มครองท่านทั้งครอบครัวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควาญขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ